นักเรียนคะในเรื่องของกราฟในขณะน,นี้นักเรียนสามารถเขียนกราฟที่อยู่ในรูปของสมการเชิงเส้นสองตัวแปรได้นะคะขั้นตอนการเขียนกราฟนักเรียนรับรู้แล้วว่าจะต้องดําเนินการอย่างไรใช้พื้นฐานอะไรบ้างที่มาช่วยในการที่เราจะเขียนกราฟได้มาพิจารณาว,วันนี้การนํากราฟที่เรารู้จักเนี่ยมาใช้เกี่ยวข้องกับชีวิตประจําวันเนี่ยมาใช้ประโยชน์อะไรกันบ้าง ไปดูนะคะผลการเรียนรู้ที่คาดหวังวันนี้เราจะกล่าวถึงการนํามาใช้นะคะผลการเรียนรู้ที่คาดหวังอ่านและแปลความหมายของกราฟที่กําหนดได้หมายถึงอ่านได้แปลความหมายได้นั่นเองนะคะนักเรียนอ่านและแปลความหมายในการลักษณะเมื่อเห็นเป็นกราฟ สามารถบอกหรือแปลความจากสัญลักษณ์ที่อยู่ในลักษณะของกราฟนั่นน่ะบอกได้ว่ามันคืออะไรอย่างไรเกี่ยวพันกันอย่างไรอะไรเป็นปริมาณที่หนึ่งอะไรเป็นปริมาณที่สองแล้วก็มีความสัมพันธ์กันอย่างไรซึ่งในกรณีส่วนใหญ่ของปริมาณเนี่ยปริมาณหนึ่งและสองนั้น ถ้าเป็นในชีวิตประจําวันของเราก็จะอยู่ในรูปของปริมาณที่เป็นค่าบวกสะส่วนใหญ่นะคะเอาลองไปดูครูใช้เป็นตัวอย่างนะคะครูใช้เป็นตัวอย่างนะคะครูใช้เป็นตัวอย่างครูบอกว่าจากกราฟความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณที่1คือจํานวนแผ่นนามบัตรปริมาณที่2กับค่าจ้างพิมพ์ จำนวนแผ่นกับค่าจ้างพิมพ์นะคะโดยมีเงื่อนไขตามบอกก็คือหนึ่งเขาบอกว่าโดยคิดค่าทำบล็อกบล็อกก็คือทำตัวพิมพ์นั่นเองว่าจะพิมพ์ว่าอะไรอย่างไรลักษณะของตัวบล็อกอะน,นะคะ50บบาทนี่เป็นข้อตกลงของการเวลาเราจะไปใช้บริการของร้านนะ ถ้านักเรียนมองดูตามรูปตัวอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็จะกล่าวถึงจํานวนแผ่นนามบัตรที่เราจะไปจ้างเขาพิมพ์นั่นเองเพาาเขาบอกว่าปริมาณที่สองคือค่าจ้างพิมพ์นะคะโดยมีข้อตกลงว่าจะพิมพ์เนี่ยจะต้องมีค่าทําบล็อกในห้าสิบาทให้นักเรียนพิจารณาจากกราฟนะและตอบคำถามดู นี่เป็นเงื่อนไขของปริมาณที่1กับปริมาณที่สองนะคะนักเรียนไปพิจารณาเลยเอาว่าโจทย์โจทย์เสร็จหรือยัง <S <S 1> <S 1> เขาบอกว่าจากกราฟก็แสดงว่าจะนําเสนอในรูปกราฟนั่นเองจะให้นักเรียนอ่านจากกราฟนั่นเองว่านักเรียนเห็นกราฟแล้วนักเรียนแปลความได้ไหมถ้าถามจริงแล้วถามว่าในกรณีอ่านและแปลความหมายกราฟเนี่ยนักเรียนเรียนมา,มามากแล้วพอสมควรนะคะ กราฟที่เราคุ้นเคยเรียนกันมาตั้งแต่เดิมๆเลยก็คือเรียนครั้งแรกเลยคือกราฟที่อยู่ในรูปของแผนภูมิรูปภาพแล้วก็มาเป็นแผนภูมิแท่งนะคะที่นึยนเรียนนะคะแล้วก็ก่อนจะหมดช่วงชั้นที่สองก็จะมาเรียนเน้นก็คือแผนภูมิรูปวงกลมลักษณะของแผนภูมิที่เป็นกราฟเส้นเราจะเรียนกันเริ่มต้นที่หมหนึ่ง นะว่าหน้าตาของกราฟเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเสนออะไรแล้วเรามาเรียนการเขียนกราฟจริงๆเนี่ยในม .3 คือเขียนกราฟที่อยู่ในรูปของแนวเส้นตรงและยังไม่ได้เขียนกราฟรูปอื่นเลยถูกไหมคะขนะนี้ที่นะักเรียนเขียนกราฟได้คือลักษณะของความสัมพันธ์แบบเชิงเส้นนะคะความสัมพันธ์แบบเชิงเส้น เพราะฉะนั้นเจาะแรกนี่เราก็จะไปพิจารณาการอ่านกราฟที่อยู่ในรูปของความสัมพันธ์ที่เป็นเชิงเส้นนั่นเองเสร็จหรือยังคะเสร็จหรือยังเอาไปพิจารณาเลยนะครูบอกจากกราฟความสัมพันธ์ต่อไปนี้เพราะนั้นก็จะเสนอในรูปกราฟกราฟจะเป็นอย่างนี้คะ่ะโจทย์ไม่ได้บอกว่าจะต้องเสียเงินเท่าไรอย่างไรแต่ให้นักเรียนอ่านจากกราฟเอง โดยมีเงื่อนไขอย่างเดียวว่ากราฟตัวนี้แสดงใครแสดงปริมาณที่หนึ่งจำนวนแผ่นของนามบัตรปริมาณที่สองคือค่าพิมพ์ทีนี้พอเขียนกราฟแล้วนักเรียนจะเห็นว่าโจทย์กำหนดให้แนวนอนเป็นจำนวนแผ่นนะคะพอเป็นจำนวนแผ่นพอเป็นจำนวนแผ่น ทางด้านซ้ายในแนวนอนก็จะไม่มีเนื่องจากว่าถ้าไปพิมพ์การาฟพิมพ์ลบสามแผ่นก็คงไม่เกิดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นในส่วนของจัตุภาคที่สองสามสี่ก็จะไม่ปรากฏอยู่ในรูปการาฟเนื่องจากว่าการาฟต,ตัวนี้กล่าวถึงปริมาณที่เป็นจำนวนบวกนั่นเองเพราะนั้นเราจะเห็นว่าการาฟที่เห็นจะอยู่ในจัตุภาคที่หนึ่งแต่ถ้าถามว่าทางด้านซ้าย ของแกนนอนทางด้านล่างของแกนตั้งมีไหมมีค่าเขียนอยู่ก็ได้แต่ไม่ได้ใช้งานเมื่อไม่ได้ใช้งานเราก็จะงดในการที่จะขยายบทตรงนั้นนั่นเองนะคะเพื่อนักเรียนทราบได้ว่าสิ่งที่เราจะกล่าวนี้เป็นเรื่องของกราฟที่กล่าวถึงความสัมพันธ์ของปริมาณสองชุดนะคะเดี๋ยวจะไ้อาจารย์ไม่เหมือนกราฟเก่าเลยอะ แต่อันนี้มันเป็นเรื่องของจํานวนแผ่นกับราคาซึ่งมันจะเป็นค่าบวกนั่นเองมันจะเป็นค่าบวกนะเพราะ,ะนั้นกราฟมันก็จะเน้นมาทางด้านนี้หมายถึงว่าทางด้านซ้ายนี่นะคะเอานักเรียนดูตรงเนี้ยถามว่ามีต่อลงมาตรงนี้เขียนเป็นลูกศรได้ไหมไม่ได้เหตุผลเพราะว่าเราจะไม่พิมพ์นามบัตรลบห้แผ่นลบเแผ่น ถูกไหมคะจำนวนตรงนั้นไม่มีเพราะนั้นก็จะเริ่มต้นที่นี่โดยมีข้อตกลงว่าค่าทำบล็อกเนี่ยห้บาทค่าทำบล็อกเนี่ยห้าสิบาทแสดงว่ายังไม่ทันจะเริ่มพิมพ์เลยเริ่มทำบล็อกก่อนแล้วเนี่ยห้บาทแล้วนั่นคือแกนนอน x เป็น0แกนตั้ง y ก็เป็นห้าสแล้วนะคะ ไปดูต่อลองพิจารณาดูนะถามว่าหน้าตาของกราฟเส้นแบบนี้นักเรียนเคยอ่านและแปลความหมายมาบ้างหรือยังเคยทำมาแล้วแต่วันนี้ที่นำมาแนะนำอีกนำมาเสนอให้ดูอีกเพื่อให้นักเรียนเห็นว่ากราฟที่นักเรียนเห็นเป็นแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณ2ชุดนั่นนะ่ะมันเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะมันนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ เอาไปดูเราจะเน้นเรื่องการอ่านเพราะฉะนั้นก็จะมีถามจะมีคำถามเวลานักเรียนทำให้นักเรียนเขียนไว้ข้างใต้กราฟนะคะนักเรียนคะกราฟของครูมันจะแน่นมากเพราะฉะนั้นคำถามครูจะไปใส่ไว้ด้านบนแต่เวลานักเรียนทำนักเรียนลอกลงมาใต้กราฟนะคะหลังจากลอกเส้นกราฟแล้วนักเรียนลอกลงมาใต้กราฟนะคะอันนี้คืออ่าน อ่านกราฟนั่นเองจงหาค่าจ้างจงหาค่าจ้างพิมพ์นามบัตรจำนวน150แผ่นให้หาค่าจ้างของการว่าจ้างพิมพ์เนี่ยจำนวน150แผ่นอนนกเลยลองดู นักเรียนจะอ่านแล้วก็แปลความหมายกราฟเนี่ยได้หรือไม่ได้นะคะไปพิจารณาดูหนึ่งหแผ่นจำนวนแผ่นเนี่ยอยู่แกนนอนหรือแกนตั้งคะจำนวนแผ่นจะอยู่แกนนอนหรือแกนตั้งแกนนอนเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะไปดูในแกนนอน150แผ่นก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ถูกไหมคะอยู่ตำแหน่งตรงนี้ถูกไหมนะ เวลาเริ่มต้นอ่านและก็แปลความหมายจากการที่พิจารณาเขาให้มาในรูปของกราฟเนี่ยตัวเริ่มต้นอ่านไม่ต้องเขียนนะคะแต่ว่าครูจะใส่ไว้เพื่อเป็นจุดเน้นครูจะใส่ไว้เป็นจุดเน้นนั่นเองนะคะก็จะดูตำแหน่งนี้ก็คือ150่งร้แผน่นโจทย์ถามอะไรคะถามอะไรคะนักเรียนจงหาค่าจ้าง ก็แสดงว่าต้องไปอ่านในแกนตั้งถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะพิจารณาว่าตามกราฟที่ว่าจำนวน150แผ่นเนี่ยดูประการที่หนึ่งตามโจทย์ถามนะคะโจทย์บอกในแกนนอนมาให้เราก็หมายไว้ที่แกนนอนเลยแล้วก็ไปพิจารณาว่าในกราฟที่ตรงกับ150แผ่นนั้นจะตรงราคาเงินเท่าไหร่เนี่ย อ่านแล้วเท่าไหร่คะ200บาทถูกไหมคะก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองเป็นคำตอบ<ๆ>เพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านว่าจงหาค่าจ้างพิมพ์นามบัตร150แผ่นก็คือ200บาทนั่นเองวันนี้เน้นก็คือ เมื่อให้กราฟมาในรูปของความสัมพันธ์ที่เป็นเชิงเส้นนักเรียนสามารถอ่านและก็แปลความหมายกราฟได้นะคะอ่านและแปลความหมายกราฟได้เพราะฉะนั้นในลักษณะตรงนี้เนี่ยเวลาโจทย์ถามว่า150แผ่นอยู่ตรงไหนนักเรียนก็พิจารณาเร็ว150แผ่นเนี่ยดูตามแกนนอนที่เขาบอกถูกไหมคะ ครูใส่จุดเอาไว้เพื่อให้นักเรียนมองว่าเออจะดูตรงนี้แหละแล้วไปตรงกับกราฟที่เราจะต้องอ่านเนี่ยค่าที่มันจะไปหมายเหตุมันจะอยู่ในแกนตั้งเพราะฉะนั้นก็พิจารณาไปเพราะฉะนั้นตอบ200บาทตามที่ครูบอกนะคะเวลานักเรียนลอกงานนักเรียนก็จะใส่ไว้ด้านล่างของกราฟนะคะไม่ไปเขียนไว้ข้างบนนั้นนะคะเพราะนี่เป็นคำถามข้อที่หนึ่งโจทย์สั่งว่า จากกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของนำบัตรกับราคานะคะถามว่าเมื่อกำหนดค่าบล็อก50บาทให้นักเรียนพิจารณากราฟต่อไปนี้แล้วให้ตอบคำถามต่อไปไปพิจารณาคำถามที่สองคำถามที่สองนะคะคำถามที่หนึ่งเสร็จไหมคะกราฟคุณจะยังไม่ลบนะคะกราฟคุณจะไม่ลบใจจะมีการถามคำถามที่สอง ถามคำถามที่สองเราก็จะพิจารณาจากกราฟเหมือนเดิมถามว่าค่าจ้าง300บาทจะได้นามบัตรกี่แผ่นถ้ามีเงินอยู่300บาทต้องการจะจ้างร้านเนี้ยที่เขาโชว์ไว้เขาโฆษณาไว้ในใบโฆษณานำเสนออยู่ในรูปกราฟแล้วบอกว่าราคามันคืออย่างเนี้ยนะคะราคามันคืออย่างนเ,นนนาากกเนี้ยให้นักเรียนพิจารณาจากกราฟเนี่ยถามว่า เราจะพิจารณาเป็นไหมว่าถ้าเกิดมีเงินอยู่สามร้อยบาทแล้วจะพิมพ์เขาไม่ได้นําเสนอราคาเงินเป็นรูปตารางมาให้ว่าเออถ้าพิมพ์เท่านี้กี่บาทพิมพ์เท่านี้กี่บาทนะเขาติดโชว์ไว้เลยลักษณะของกราฟว่าอย่างนี้ถามว่าเราจะรู้ไหมว่าถ้ามีเงินสามร้อยบาทเราจะได้นามบัตรกี่แผ่นอ่ะไปดูค่าจ้าง3ามร้อยค่าจ้าง3ามร้อยนี้อยู่ใน แนวตั้งหรือแนวนอนแนวตั้งเพราะฉะนั้นก็พิจารณาที่300บาทนะดูตรงนี้นั่นเอง300บาทแล้วก็ไปดูว่ามันตรงกับกราฟตรงไหนก็ลากไปในแนวจะไปตรงกับเส้นกราฟที่เราจะต้องอ่านเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนั้นสิ่งที่โจทย์ถาม ถามว่าจะได้กี่แผ่นก็คือต้องอ่านตามแนวนอนในลักษณะของความสัมพันธ์ของกราฟตรงตำแหน่งนั้น่ะแนวนอนเป็นอะไรถูกไหมคะเพราะจะถามว่าจํานวนกี่แผ่นเราก็จะได้อ่านออกมาเท่าไหร่เนี่ยกี่แผ่นคะ250ราคำตอบก็จะอยู่ในตำแหน่งที่เราจะต้องพิจารณาตามนี้นะคะนั่นเอง นักเรียนพอจะมองเป็นไหมคะลักษณะของกราฟเส้นตรงเนี่ยนะวิธีการนําเสนอโดยกราฟเส้นตรงแล้วก็อ่านแล้วก็แปลความหมายเคยได้เรียนมาบ้างแล้วเคยได้เรียนมาบ้างแล้วก็จะตอบนะคะก็จะได้ออกมาตรงกับ300บาท จะได้ออกมาเป็น250แผ่น250แผ่นคำถามข้อต่อไปคำถามข้อต่อไปกลรามนี้ครูจะยังไม่เอาออกเหมือนเดิมนะคะ ครูบอกวิธีการตอบคำถามนักเรียนเขียนด้านล่างของกราฟนะคะคำถามข้อต่อไปถามว่าค่าพิมพ์เมื่อไม่รวมบล็อกจากการอ่านกราฟนักเรียนจะเห็นว่าเรายังไม่ทันเริ่มพิมพ์เลยเราต้องเสียค่าจ้างทำบล็อกไว้ก่อนแล้ว50บบาทนักเรียนจะเห็นนะคะแนวนอน ไม่ได้เริ่มต้นพิมพ์เลยเป็นศูนย์แต่ค่าจ้างแนวตั้งเป็น50บาทแล้วก็แสดงว่าในตำแหน่งตรงเนี้ยในตำแหน่งตรงเนี้ยนะคะเราได้ว่าเรายังไม่ได้จำนวนนามบัตรเลยเราต้องเสียค่าบล็อกห้ตามข้อตกลงก่อนเพราะฉะนั้นในตัวแรกตรงเนี้ยยังไม่มีปริมาณของ ยังไม่มีปริมาณของจำนวนนามบัตรที่ได้ถูกไหมคะเพราะนั้นก็บอกถ้าไม่คิดตรงนี้ไม่คิดเลยนักเรียนดูนะคะอันนี้เป็นบทวิเคราะห์ถ้าไม่คิดค่าบล็อกตามข้อตกลงก็บอกถ้าไม่คิดค่าบล็อกก็คือต้องหกักค่าบล็อกออกนั่นเองถูกไหมคะ เมื่อไม่รวมบล็อกเนี่ยมันจะตกแผ่นละกี่บาทก็ไปพิี่ณาดูนะครูจะอ่านกราฟดูนะคะนักเรียนจะเห็นว่าถ้าไม่คิดบล็อกถ้าไม่คิดบล็อกได้50แผ่นจริงๆแล้วการเสียครูลงตำแหน่งแรกนะคะจำนวน50แผ่นนักเรียนจะเสียเงินร0อยบาทแต่ถ้าไม่คิดบล็อกนักเรียนเสียเงินเท่าไหร่ห้าสิบ ก็คือต้องหักค่าบล็อกออกนั่นเองถูกไหมคะนี่เป็นเงื่อนไขาตามข้อตกลงที่โจทย์จะถามหรือว่าออกมา100แผ่นค่อยๆมองนะคะเพราะครูใช้กราฟเส้นเดิมแต่เวลาอธิบายครูจะตัดในแนวการอธิบายออกแต่ละข้อแต่ละข้อของคำถามถ้า100แผ่นจะเสียเงินเท่าไหร่ห5 0หาักค่าบล็อกก็เป็น100บาท ห้าสิบแผน่นไม่คิดค่าบล็อกก็เสียห้าสิบหนึ่งร้อยบาทขอโทษค่ะหนึ่งร้อยแผ่นหักค่าบล็อกออกก็จะเสียหนึ่งร้อยบาทถูกไหมคะเหมือนกันถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบแผ่นก็จะต้องเสียสองร้อยบาทพอหักค่าบล็อกก็เสียแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันทีนี้เขาถามว่าถ้าเราไม่คิดค่าบล็อกนี่จะแผ่นละกี่บาทแผ่นละกี่บาทแผ่นละหนึ่งบาท ใช่แล้วก็จะจ่ายในกรณีอย่างนี้แผ่นละหนึ่งบาทนั่นเองนี่เป็นบทวิเคราะห์ที่นักเรียนเวลาจะอ่านกราฟตามคำถามของโจดนะโจทย์ถามอะไรนักเรียนก็ค่อยๆพิจารณาไปเอาละค่ะ ในตัวอย่างของกราฟตรงนี้จะถามเฉพาะแค่สามคำถามเท่านั้นเองจะสามเฉพาะถามข้อนี้นะคะสามคำถามอาุูจะให้เวลานิดนึงสำหรับคนที่ยังลอกกราฟไม่เสร็จมีไหมคะมีใครพิจนายังลอกกราฟไ,ได้ไม่เสร็จเพราะกราฟจะใช้เส้นเดิมนะคะส่วนคำถามจะไล่ถามมาตั้งแต่ข้อหนึ่งสองสามแล้วก็ตอบลงมาเรื่อยๆนะคะนักเรียน ใช้ตัวเดิมแต่คำถามจะถามไล่ลงมาทั้งหมด3ข้อนะ